ธาตุทองซาวด์
โอ้โอ้ โอ้เคยยืนรอเธอบน บี ที เอส ฉันไม่ได้คิดเรื่อง แค่เดินเข้าโรงเรียนด้วยกัน และถ้าให้เปรียบเธอเป็นดังเพชรเธอคงเป็น V V S ตามนี้เธอ very very small very very small. Your skin shine bright like a white gold เธอดูเหมือนดารา in the night show แต่ผมดูเหมือนกับอันธพาลที่อยู่ใน Hello But hello girl ถึงแม้เป็นอย่างนั้นฉันก็ชวนเธอเดทเพราะประธานนักเรียนหุ่นนี่ candidate ถึงแม้ละครเรื่องนี้ผมไม่ใช่พระเอกแต่ความรักครั้งนี้เธอก็ไม่ปฏิเสธโอ้ท่าทอง เราเจอกันที่ท่าทอง yeah ท่าทอง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาสเตอร์จะมาขอความร่วมมือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามหนึ่ง ให้แต่งกายให้เรียบร้อย เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีคณะกรรมการมาคัดเลือกในห้องเรา เพราะว่าห้องเรา ถูกคัดเลือกให้ไปตอบคำถาม แล้วเดี๋ยวเย็นนี้มาสเตอร์จะส่งวิธีการแต่งกายให้เรียบร้อยในไลน์ แล้วพรุ่งนี้ทุกคนต้องแต่งกายให้เรียบร้อยทุกคนครับ ขอบคุณครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
คนธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักรายแค่คนคนหนึ่งที่มีผลทางใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้า
ผู้ทำไมเองแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยอะ รู้ไหม วันนี้อะจะมีคนมาคัดเลือกไปแข่งขันตอบคำถาม
ทำไมอ่ะแต่งตัวเรียบร้อยไป มันทำให้เรียนดีขึ้นเหรอ ก็ไม่นะ
โอ้จริงๆแล้วอ่ะมาสเตอร์ภูบอกว่าภูอ่ะจะได้ไม่แข่งขันตอบคำถามนะแต่ดูเหมือนว่าจะโดนตัดสิทธิ์อ่ะเพราะว่าภูอ่ะแต่งตัวไม่เรียบร้อย
ครูครูต้องเข้าใจนะว่ากฎยังไงมันก็คือกฎ แต่ถ้าครูอะยังไม่ทำตามกฎระเบียบของโรงเรียนเราก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ ถ้าครูอยากไปแข่งจริงๆเดี๋ยวเราจะบอกมาสเตอร์ให้ แต่ครูต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะ
โอ้ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเครียด
อามีอะไรไหม
มาสเตอร์ภูเรียกไปคุยอ่ะ
กังฟู เธออยากจะไปจริงใช่ไหม งั้นมาสเตอร์จะให้โอกาสเธอ
ครับ ผมอยากไปจริงๆครับ ผมจะแต่งตัวให้เรียบร้อยครับ
งั้นมาสเตอร์จะไปคุยกับกรรมการให้
เย้
เองจะรีบไป เธอเหมือนกับแสงไฟที่ไม่เคยจะดับแสนไกล ก็ยังเจิดจรัส ฉันนั้นเธอเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืดมิด ทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมนเธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่ใช่ไฟประดับแสงไกล ก็ยังเจิดจรัส เธอคือพลังงานที่ฉันต้องการ เธอคือไฟนำทางในยามวิกาล ฉันเป็นหนึ่งโลกมันนอนที่โบกโชยมา เขาไปสัมผัสผิวเธอยามเธออ่อนโรยรา ให้รู้ว่าฉันอยู่ข้างๆเธออย่ากังวลนะที่รักขอโทษบางครั้งนี้ค่อนข้างเบลอ ขอบคุณที่เตือนเอาไว้นะ get too high ตอนไม่มีเธอฉันคงไม่สนใจใคร ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปในความมืดมน ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปที่ข้างแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกล ก็ยังเจอ
มากมาก
ฉันนั้นจะ